สวัสดีจ้าพี่น้อง ก่อนสิออกไปเก็บกระเทียมอีกพี่น้อง ชมดอกไม้กัน ชมดอกไม้ก่อน ลมแรง อุ้ย <laughs> บอนบอน ดอกบอน บอนส้มบ่ดอกเพิ่น เพิ่นอันนั้นใหญ่แล้วเห็นบ่ เอาเพิ่นว่าสิมาเอาไปเฮ็ดขนม ยายอันนั้นคือบ่มาเห็นเอา เพิ่นสิเอาก้านไปเฮ็ดขนมแหมพี่น้อง เอาไปเฮ็ดน้ำ เป็น เอาไปเฮ็ดน้ำอันนี้หยังก็น้ำเชื่อม กินดื่มกิน ต้มกิน ดื่มกิน เฮ็ดเป็นนั่น ดอกเพิ่น นี่ล่ะพอเฮ็ดขนม นี่ ก้านเพิ่น เอาไปเฮ็ดขนม พายกาโต้น เอาไปเฮ็ดกาโต้นขนม เออ แต่แซ่บเนาะพี่น้อง กินนำก็บ่ทันหลายหลาย ผักเค้กไหม ผักเค้กใบผักกาดคะน้า คะน้า ยายพรวนดินให้เพิ่น เอา เอาปุ๋ยใส่ เอาอันนั้นอันนี้ใส่พี่น้องเห็นบ่ เสียหญ้าให้เพิ่นกำลังสิงาม เสียหญ้า เพิ่นกำลังสิขึ้นอีกเด้เห็นบ่ ยายเอามาหว่านนี่ นี่กำลังสิขึ้น ผักชีหอมป้อม ยายเอาปุ๋ยเอาขี้ดินมาใส่ แต่ปีที่แล้วพู้นล่ะพี่น้อง พวกดอกฟันสิงโตอยู่หลังบ้านยาย เหลืองอร่าม เดี๋ยวยายสิพาออกไปเบิ่ง พู้นเด้อ เบิ่งเพิ่นแตกติ บักองุ่นพี่น้อง องุ่น เห็นบ่ เพิ่นแตกแล้ว งุมไว้อีกเกิน ให้เพิ่นยอดยาวๆเกิน เบ้ยเบิ่ง ดอกใหญ่ให้ ธรรมชาติงามเนาะพี่น้องดอกใหญ่ ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนกำลังเป็นดอกพี่น้อง ปลูกไว้พอได้อยู่ได้กินพี่น้องนี่แต่ปีที่แล้ว กระเทียม กระเทียม <laughs> อันนี้กำลังจับใบ บักพูน บักพูนบักพูน บักพูน อันนี้ไปเบิ่งเชอรี่ต้นนี้พี่น้อง เชอรี่อันหน่วยอันดำๆแหม หน่วยอันสีเลือดหมูนี่ ยายเอามาปลูกปีที่แล้ว อันนี้ลูกสีเหลือง ปีที่แล้วเห็น เห็นอยู่หน่วยหนึ่งลูกหนึ่งปีที่แล้ว ปีนี้เป็นหลายอยู่เห็นบ่ เป็นดอก เป็นดอกหลายดอกอยู่หลายหน่วยอยู่ อยู่เทิงๆอีกพ่อ อยู่เทิงๆ ปีนี้เป็นหลายอยู่เห็นบ่ดอกขาวๆ เพิ่นเป็นหน่วยสีเหลืองเนี่ยพี่น้อง เชอรี่ลูกสีเหลือง อันนี้ก็หมากพุนสีเหลือง อันนั้นก็แม่น ต้นต้นนั้น ต้นนั้นเฒ่าแล้วยายย้านมันตายเนาะ ยายเลยเอามาเสียบไว้นี่ เฮ้ยสิได้เสียหญ้าให้เพิ่นบ่เนาะมีแต่ไปกับไป ผักออกพร้อมกันพี่น้องเอ้ยว่าสิไปเบิ่งผักเสี้ยน <laughs> อันนี้ถ้าเอาแนวเพิ่นซะเปียงหึ ใน เอาได้บ่คือไปซื้อเอาอยู่ห้าง เอาได้ก็เอาเอาบ่ได้ก็บ่เอาเนาะพี่น้องนี่ ไปซื้อเอาอยู่ห้างเป็นซอง เอาไว้เบิ่งจักสองต้นใหญ่ๆนี่ นี่ ผักกาดที่เพิ่นอั่นพี่น้อง ฝรั่งเพิ่นเฮ็ดน้ำมันนี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นน่ะจะได้หน่อได้แนวเลยเนี่ย ผักติ้วฝรั่งอะยายรดน้ำ ใส่ปุ๋ย รดน้ำ กำลังเป็นดอก กำลังเป็นดอกผักเสี้ยนแหม โอ้ยเพิ่นหลงมาเด้ยายว่าอยู่ทางพู้นเพิ่นหลงไปทั่วทีป นี่ก็แม่น ดอกเดซี่นี่ ดอกเดซี่กำลังจะเป็นนี่ ดอกเดซี่ ยายสิไปเก็บอัน เห็นบ่กระเทียม ยายเอาใบออก ยายเอาเฮ็ดกุ้ยช่าย เอาใบเฮ็ดกุ้ยช่าย เอาดอก เอาดอกกับก้านเพิ่น อัดแช่แข็งไว้พี่น้อง ถ้าผัดใส่ไตไก่แหม ยามหน้าหนาว ยายสิไปเอาอีกนะ ดูกุ้ง กุ้ง <laughs> กุ้งไว้ท่าลาบกุ้ง เห็นบ่ ปลาทูมันอยู่ในเข่ง เห็นบ่ปลาทู ปลาทู เห็นบ่ ยายสิไปเอาอีก อัด อัดแพ็คไว้จั่งซี้ ได้สาม ได้สามถุง มันตีนไก่พี่น้อง <laughs> ลางเทื่อก็ลืมกินเด้ ตีนไก่ ตีนไก่ ยายว่าสิพอพะนะบ่แม่น เอาไปแจก เฮ็ดแล้วเฮ็ดกุ้ยช่าย ยายสิเอาให้เบิ่ง ยายสิเอาไปเก็บ ยายติดใจ ครั้งแรกที่ยายเฮ็ดกุ้ยช่าย เห็นบ่ใบกระเทียม แป้ง เดี๋ยวยายสิพาไปเบิ่งข้างนอกมันมืด เห็นบ่น้ำจิ้ม ยายเฮ็ดสอง สองถาด เอาไปให้หมู่พ่อใหญ่ เหลืออยู่ส่ำนี้กับยายกิน เหลืออยู่ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ยายสิโชว์ให้เบิ่ง เห็นบ่ แป้งบ่หลายพี่น้อง เห็นบ่ ทอดแล้วแซ่บหอมพี่น้อง นุ่ม นุ่มนุ่ม บ่ บ่โพดแป้ง แป้ง แป้งไม่เยอะ กุ้ยช่าย ใบกระเทียมป่าฝรั่ง ครั้งแรกที่ยายเฮ็ดเด้ เหลืออยู่ชิ้นเดียวพี่น้อง เอามาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งติดใจ ยายสิเอามานึ่งแล้วก็แพ็คแช่แข็งไว้ช่องฟรีซไว้ท่ากินจักหน่อยนะ เก็บมามื้อวานนี่ก็เอาให้หมู่พ่อใหญ่ใบ ยายเอาไว้หอบหนึ่ง เอาไว้หอบ หอบหนึ่งแล้วก็เอาไว้ให้ไปให้หมู่เพิ่น แล้วก็แบ่งไปอันนี้ไปเพิ่นกินนำเหลืออยู่ชิ้นเดียวยายกินแหน่พ่อใหญ่กินแหน่เหลืออยู่ชิ้นเดียวพี่น้อง เพราะฉะนั้นว่าสิบ่เก็บก็บ่แม่น <laughs> ไปเก็บอีกเกินพี่น้อง เฮ็ดเป็นแล้ว ครั้งแรกที่ยายเฮ็ดเบิ่ง บ่ค่อยมีแป้งแหมเบิ่ง แต่นุ่มเด้ แซ่บ อือ แป้งไม่เยอะ รถมอไซค์พ่อใหญ่ตากแดดอีกแล้วพี่น้อง นี่หน้าบ้านยายเห็นบ่ ต้นอันโบตันไหมนี่ ดอกสีขาวสีแดงนี่สีแดง ดอกโบตัน หลังบ้านสิแม่นสีขาว นี่อันนี้หน้าบ้านยายนี่ติดถนนใหญ่ เห็นนะติดถนน ติดถนน อันนั้นสิเป็น สามแยกพูนหัวมุมพูนสามแยก อันนี้หน้าบ้านยาย ตู้จดหมายแต่ฤดูเนาะ <laughs> ตู้จดหมายแต่ฤดู ว่า อันนี้ยังก็ ผักติ้วอยู่หน้าบ้านยายเด้นี่พี่น้องเบิ่ง ในเพิ่นขึ้น ผักติ้ว อันนี้ต้นเกาลัด สามปีสี่ปีแล้วเด้พี่น้อง อันที่ยายไปเก็บในป่าน่ะเห็นบ่ ต้นเกาลัด เป็นหมากเป็นดอกเลยได้สองปี หึงเป็นดอกแบบว่าบ่สมบูรณ์นะเพิ่นเริ่มเป็นหมากไหม สามปีแล้วต้นเนี่ย เกาลัด ยายพามาชมพี่น้อง เบิ่ง ป๊าดโธ่ จูมก็หลาย มื้อนี้ยายมาเอาวิวอันให้พี่น้องเบิ่ง ยายบ่ได้เข้ามาเก็บ เสียเทิงจูมเทิงดอกบานนี่ล่ะพี่น้อง สิเข้าป่าผักเทียมก่อน <laughs> จักสิแล่นไปไสก่อน <laughs> พร้อมว่าผักเสี้ยนพี่น้องผักเสี้ยนก็กำลังสิออกดอกเด้ ยายก็สิไปเอา กระเทียมก่อน เห็นบ่ ยายอยากเอาวิวแบบนี้มาให้พี่น้องเบิ่ง บ่ทันได้บานเบิดเด้อพี่น้อง งาม พวกพ่อใหญ่เลาท่าอยู่นะ <laughs> สิเข้าไปเก็บกระเทียม เลยพาพี่น้องแวะมาก่อนพี่น้อง บ่มาก็คิดฮอดป่าอั่น ฟันสิงโตแหม เบิ่งงามหลาย จูมก็จูมใหญ่ใหญ่ เห็นบ่นี่จูมเพิ่น นี่ จูมใหญ่พี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง ป่ากระเทียม โอ้ย งามเนาะพี่น้อง โอ้ยโอ้ยสะออน ยายบ่ได้มามื้อหนึ่งคิดฮอดแหม คิดฮอดสวนฟันสิงโตนี่ งามหาย โอ้ย พี่น้อง ทุ่งลาเวนเดอร์เนาะ <laughs> สะออนเนาะพี่น้องเบิ่ง โอ้ย งามดอกใหญ่แหมพี่น้อง ยายสะออนอีหลีเดะ พู้นน่ะป๊าดโธ่ เบิ่ง ดอกเพิ่นน่ะงาม พู้นน่ะ ไปไปพี่น้อง สิพามาซุมื้อคิดฮอด <laughs> หวัดดีจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆพี่น้อง ไปไป